างสรรค์บทเพลงจากปรัชญาพ่อหลวง
ดิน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  โหดินต้องสิ้นชีวิต
คืนชีวิตให้แผ่นดิน และอีกมากมายหลายบทเพลงที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน คิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน กรี๊ดเลยกรี๊ด แล้วอาจารย์ธนกรที่ทำคนนี้ไปไหนอยู่ไหนแกอยู่ไหนแกอุตส่าห์ทำให้ฟรีๆนั่นแหละ
เมื่อกี้นั่งอยู่แถวๆเนี่ย
เอามาโชว์หน่อยเพิ่งทำเสร็จวันนี้ที่นี่เพิ่งได้ฟังครั้งแรกนะ
โอ้คนหนองชิมเนี่ยมีบุญจริงๆนะเนี่ย
มีบุญมีบุญแล้วจะหนวกหูแกไม่รู้
ไม่พอดีคนที่อื่นก็ไม่มีกรรมไง
เอาอยู่นี่แล้วนี่คนทำอยู่นี่
หยุด
อาจารย์ธนกร
หยุดกรณีศึกษา อย่าดื้อ หยุดกรณีศึกษาอย่าดื้อ หยุดเอื้อมมือมาทำให้ร้าวฉาน คนหนองชิมคนจันทร์เขาไม่เอาโรงงาน แล้วมึงจะหน้าด้านศึกษา ไปทำ ไม แหมลงนิ่ม
น้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก น้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก จะใหญ่จะเล็กแม้แต่เด็กเขายังไม่ต้องการ น้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก น้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก จะใหญ่จะเล็กแม้แต่เด็กเขายังไม่ต้องการรวมคนคนสู้ คนผู้ที่อาจหาญใครจะรุกจะรานต้องผ่านพวกกูไปก่อน ใครจะคิดใครจะข้ามยืนการพวกเราไม่ยัน เราจะขุดเราจะถอนเราจะสอนให้มันรู้สึกตัว เพราะว่าคนน้องชิมความรู้ไม่นิ่มในหัว เราจะเป็นรั้ว ปกป้องเพื่อลูกหลานเรา เพราะว่าแผ่นดินนี้ท้องที่พวกเราไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็กเงา น้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุ เหล็ก น้องที่บ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก จะใหญ่จะเล็กแม้แต่เด็กเขายังไม่ต้องการ รวมคนคนสู้ คนผู้ที่อาจหาญใครจะลุกใครจะรานต้องผ่านพวกกูไปก่อน เอาไหม เอาตะเวนไหม เอาคิดดูก่อนคิดดูก่อน ฟังคำพูดก่อน เอาโรงงานไหม เอาตะเวทไหม เอาตะเวทไหม เฮ้ยมันมีเอาทั้งไม่เอาคนละครึ่งอ่ะ เออ อันน้องที่บ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก อันน้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก จะใหญ่จะเล็กแม้แต่เด็กเขายังไม่ต้องการรวมพลคนสู้ คนผู้ที่อาจหาญใครจะรุกใครจะรานต้องผ่านชาวบ้านไปก่อนใครจะคิดใครจะข้ามยืนกรานพวกเราไม่ย่อน เราจะขุดเราจะถอนเราจะสอนให้มันรู้สึกตัว ว่าคนน้องชิมความรู้ไม่นิ่มในหัว เราจะเป็นรั้ว ปกป้องเพื่อลูกหลานเรา เอาว่าแผ่นดินนี้ท้องที่พวกกูไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโรงงาน ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโรงงาน เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออน้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็กเออ น้องชิมบ้านฉันไม่ต้องการโรงงานถลุงเหล็ก มันจะใหญ่จะเล็กแม้แต่เด็กเขายังไม่ต้องการ รวมพลคนสู้ คนผู้ที่อาจหาญใครจะรุกใครจะรานต้องผ่านพวกกูไปก่อน ใครจะรุกใครจะรานต้องผ่านพวกกูไปก่อน
โอ้โห คนหนองชิมนี่แน่นอนนะเนี่ย พระพาเถอะ
ไม่ไอ้ไอ้รอบแรกคุณเวทซ้อม
ซ้อมนะ
เลยต้องมารอบสองไง
อ๋อเมื่อกี้
เพราะเพราะเพิ่งเขียนเสร็จ
เมื่อกี้รอบแรกซ้อมใช่ไหม
ใช่
รอบที่สองเอาจริง
เอาจริง
เฮ้ยเราว่ารอบแรกเพราะฝ่าวะ
หน้าเหมือนจักรยานเลยนะ ขอขอโทษครับขอโทษ เพิ่งนึกออกเพิ่งนึกออกหัวเราะใหญ่เลยเพิ่งนึกออก
น้องน้องมันคนนิสัยดีไอ้ศาสตร์
ครับ กวนจุดยืนอีกแล้ว อะไรดิ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาว่าไงนะ
อะไร
เขาไม่ได้เอาเงินมาซื้อเอาเงินมาทำไมนะ
เอาเงินมาหวาน เอามาตอบแทนเหรอ
ตอบแทน
อ๋อ
มันนิสัยดีนะพวกเนี้ย
ความจริงความจริงพวกเราเนี่ยคิดว่าเงินทองเนี่ยมันเป็นของมายาใช่ไหมครับ
อ่ะ
แต่ส่วนข้าวปลาอาหารที่เราอยู่เราใช้เนี่ยเป็นของจริงใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่เอา ไม่เอา เตาเวทเอาไหม หรือก็ไม่เอา ถ้าฟังไม่ดีนะแกล่วงเวทีเลยนะ
ฟังให้ดี มนุษย์เอ๋ยจะโลภไปทำไมเล่า สิ่งที่ประเทืองชีวิตเราสำคัญยิ่ง เงินทองน่ะเป็นของมายา ไอ้เงินตอบแทนก็เหมือนกันนะ มันจะทำให้เราเสียกิริยาด้วย ไอ้เงินทองน่ะเป็นของมายา ต้องข้าวปลาสิเป็นเรื่องจริง
ทิ้งเจ้าทีทิ้งเจ้าทีทิ้งทิ้งเจ้าทีทิ้ง ทิ้งเจ้าทีทิ้งเจ้าทีทิ้งทิ้งเจ้าทีทิ้งเอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆว่าไม่มีมายาของจริงๆว่าไม่มีมายา ทองเป็นของมายา ข้าวปลาเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายา ปลูกผักทำนาทำไร คนไทยใช้ภูมิปัญญา ฝึกฝนและก็ศึกษา พัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปเออเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาซึ่งเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายา พวกเราแล้วก็เกษตรโยธิน ทำกินแบ
สบายใจ สารเคมีเราก็ไม่ใช้เพราะเราห่วงใยสรรพสัตว์ในดิน
เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายา ทุกชีวิตเราต้องปลอดภัยถิ่นอาศัยและที่ทำกินอากาศน้ำธรรมชาติผืนดินสะสมทรัพย์สินค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายา
ก้าวไปแล้วด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงและมีความจริงใจ ภูมิปัญญาวิถีไทยไทยที่สักไหลเศรษฐกิจพอเพียง
เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายาเอ้าเงินทองเป็นของ ข้าวปลาที่เป็นของ จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มี เงินทองเป็นของ ข้าวปลาที่เป็นของ จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มี เอ้าของจริงๆไม่ เอ้าทิ้งเจ้าอาทิตย์ทิ้งเจ้าอาทิตย์ทิ้งทิ้งเจ้าอาทิตย์ทิ้ง ทิ้งเจ้าอาทิตย์ทิ้งเจ้าอาทิตย์ทิ้งทิ้งเจ้าอาทิตย์ทิ้งสอยสอย เอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของ จำไว้
ชายและหญิง
ของจริง
ไม่มีมายา
เอ้าของจริง
ไม่มีมายา
เอาข้างหลังนะข้างหลังนะข้างหลังนะ ข้างหน้าอย่าเพิ่งร้องนะดูข้างหลังอย่าตังไว้นะ เงินทองเป็นของ ข้าวปลาที่เป็น เบาขนาดนี้เดี๋ยวโรงงานก็ทิ่มตูดหรอก เอ้าของจริงๆไม่มีมายาเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายา ปลูกผักทำนาทำไร คนไทยใช้ภูมิปัญญา ฝึกฝนและก็ศึกษา พัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปเอ้าเงินทองเป็นของ ข้าวปลาที่เป็นของ จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มี เอ้าของจริงๆ
พวกเราละเกษตรโยธิน ทำ กินแบบสบายใจ สารเคมีเราก็ไม่ใช้เพราะเราห่วงใยไอ้สรรพสัตว์
ในดิน เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆและไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา ไส้เดือนเราต้องปลอดภัย ถิ่นอาศัยและที่ทำกิน อากาศน้ำธรรมชาติผืนดินสะสมทรัพย์สินค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอ้าเงินทอง ข้าวปลาสิเป็น จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆ
ไม่มีมายาๆก้าวไปแล้วด้วยใจมั่นคง
เอ้าของจริง
ซื่อตรงและมีความจริงใจ อากาศน้ำ
ๆเพจเพจเอาใหม่เอาใหม่ให้ร้องใหม่ให้แก้ตัวให้แก้ตัว
จริงและมีความจริงใจ ฟูฟักและวิถีไทยๆแล้วขับไล่ไก่ออกไปจากแผ่นดิน
เอาใหม่ร้องผิดเอาใหม่ร้องผิดให้ร้องใหม่
ก้าวไปและด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงและมีความจริงใจ ฟูฟักวิถีไทยๆคนอย่างไอ้ไก่ต้องออกไปจากแผ่นดิน
ผิดผิดอะไรผิดอะไรผิด ร้องใหม่ร้องใหม่
ฟูฟัก
วิถีไทยไทยคนอย่างตะเวทต้องไล่ออกจากแผ่นดิน เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายาเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายาเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาที่เป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา